ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นใหม่ นี่ซื้อมาจากตลาด 50 บาทนี่เอง มีหลายสีมากเลย มีสีเขียว สีส้ม สีแดง สีฟ้า สีขาว มีเข็มฉีดยาติดด้วย เราก็จะบีบออกมา มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ ก็จะเอามาปั้นรวมกัน ที่เพื่อนๆอยากได้สั่งซื้อจากน้องกิบได้เลยนะ หลังจากปั้นรวมกันแล้วก็จะมาบีบ เราก็จะมาบีบเหมือนเดิม มันก็จะออกมาเป็นหลายสีมาก ว้าว เป็นเหมือนขี้เลย ว้าว สนุกมากเลยทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องกิบด้วยนะ บ๊ายบาย อยากให้เพื่อนเพื่อนกดไลค์ให้น้องกิบจังเลย ติดตามให้น้องกิบหน่อยนะ บ๊ายบาย